โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีคลิปพิเศษนะครับ ก็จะเป็นตอนพิเศษนะสำหรับคนที่ส่งของขวัญนะครับ เป็นหนึ่งทะลุใน เอ่อโปรแกรม Talk Talk นะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าจะทำคลิปลง YouTube ให้นะครับ โดยที่ตามคำขอเลยนะครับ ขอเวลาประมาณแบบไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ขอให้มันเกี่ยวกับเกม FIFA นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นของน้องปันนะครับ น้องปันที่เป็น วี ไอ พี ของพี่นะ ก็เขาขอมาประมาณว่าเอออยากได้แผน นะครับลง YouTube สไตล์การเล่นของน้องเขาก็คือแบบผมจะจัดแผนให้การเล่นไปเลยนะครับ ก็คือจะจัดแผนให้เล่นเลย ก็คือของน้องเขาเนี่ยขอมาประมาณว่า เกมรุกเป็นแบบเล่นทะลุช่องนะครับ กองกลางนี่ไล่บอลนะครับ แล้วก็เกมรับนี่เป็นแบบดักบอลนะครับ เพราะงั้นก็จริงๆทีมน้องเขาไม่ใช่ทีมนี้นะ ตอนนี้ผมทำคลิปขึ้นมาจะเป็นอีกทีมนึงนะครับ จะเป็นทีมที่มีตำนานประมาณสี่ตัวมีพวกล็อบเอ่ออะไรนะ เอ่อฟาวเลอร์แล้วก็ลาซันนะครับเนตเวดแล้วก็ฟิโก้นะครับ แล้วก็แฟรงค์เดอร์บัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว ธรรมดาทั่วไปนะครับ ประมาณนี้จะไม่ใช่ทีมนี้นะ ตอนนี้เปลี่ยนมาทำเป็นทีมบราซิลแล้วนะครับ ก็ส่วนการยืนตำแหน่งเนี่ย <coughs> ของแผนนี้นะครับ ก็จะเป็น สี่ สี่ สอง เนี่ยแหละนะครับ แผนที่ผมว่ามันน่าจะสมดุลที่สุดแล้วกับการที่น้องเขาขอมานะครับ ก็ สี่ สอง ก็จะคล้ายๆ สี่ สอง สรยุทธ์ที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นสี่เอ่อการวางแนว เอ่อแผนการเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนเกมรุกเนี่ยก็คือจะดันหมดเลยนะครับ จะดันหมดเลย ส่วนเกมรับไม่ต้องขึ้นครับ แล้วก็ป้องกันเนี่ยก็เหมือนกันนะ รับนี่ลงหมดเลย ส่วนรุกนี่ก็ไม่ต้องลงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนักเตะเนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับ ประมาณนี้ใกล้ๆกันนะครับ ก็คือ ซี เอ็ม เนี่ยใช้ตัวที่มันเป็นที่มันมีความอึดจ่ายบอลทะลุช่องดีทำได้ครบเครื่องนะครับ ส่วนปีกซ้ายใช้พวกที่มันตัดเข้าในดีๆ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น แอล เอ เอ็ม นะครับ ส่วนตรงนี้ผมว่ามันมีปรับนิดนึงนะ หน้าต่ำนะครับเป็น ซี เอฟ นะครับ ส่วนหน้าเป้าเป็น เอส ที นะครับ ซี เอฟ ก็คือมันจะยืนเฉพาะเนี่ยเฉพาะแถบเขียวๆนะครับ ก็คือใช้ในการรับบอลแล้วก็ป้ายแทนทะลุช่องได้นะครับ ส่วน อาร์ เอ็ม ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น แอล เอ เอ็ม นะครับ ส่วนแท็กติกของทีมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ความเร็วเกม เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่งบอล หกสิบ ยืนตำแหน่งเป็นแบบอิสระนะครับ แล้วก็เกมรุกจะเป็นส่งบอล เจ็ดสิบห้า เปิดบอล แปดสิบห้า เพราะว่าใช้ในการเปิดยาวได้ด้วยในบางครั้งนะครับ แล้วก็เข้าทำเนี่ยจะเป็นแบบปกติขึ้นไปทางสูงนิดนึงนะครับยืนตำแหน่งจะเป็นแบบตามแผนนะครับ บุกจากด้านข้างไม่ต้องครับ กองหลังไม่ต้องร่วมบุกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ เกมรับนะครับ เกมรับจะเป็นแบบกองกลางไล่บอลนะครับ แต่ว่ากองหลังจะดักบอลนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เอ่อ การกดดันเนี่ยผมจะใช้ประมาณ สามสิบสาม นะครับ ก็คือ จะลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ใช้กองกลางในการไล่บอลคือต้องกดใช้ตัวเองไล่เอา หรือไม่ก็ใช้คอมไล่ แล้วก็ใช้กองหลังดักบอลนะครับ ส่วนความดุดันก็จะเป็นประมาณ สี่สิบ ฮะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไล่ pressing ได้เร็วมากขึ้นนะ เผื่อน้องเขาจะถนัดนะครับ ส่วนการไล่บอลเนี่ยจะเป็นแบบกระชั้นชิดเลยนะครับ แล้วก็แนวป้องกันจะเป็นแบบเช็คล้ำหน้า เพราะว่าเพื่อที่กองหลังมันจะไม่วิ่งมั่วนะครับ แล้วก็แนวโน้มของทีมจะเป็นแบบ เอ่อขีดที่สองนะครับทีนี้การเล่น เกมรับเกมรุกการทำเกมการเล่นเกมรับอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันแล้วกันครับเดี๋ยวไปดูที่เกมรับกันก่อนครับผม ก็มาพูดถึงเกมรับนะครับเกมรับเนี่ยแดนกลางจะเป็นแบบวิ่งไล่วิ่งไล่บี้บอลนะครับไล่ pressing นะครับส่วนว่าเกมรับเนี่ยก็คือถ้าเป็นพวกแผงหลังอย่างเช่นเอ่อเซนเตอร์เซนเตอร์สองตัวเนี่ยจะใช้การดักบอลนะครับก็คือเราจะมี ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับ ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งเพื่อใช้ในการไล่บอลไล่ประกบนะครับแล้วก็กองหลังเนี่ยจะใช้ในการดักบอลถามว่ามันรับแน่นไหมมันก็พอได้แต่ว่าข้อเสียของการที่เล่นเอ่อเล่นเล่นแบบดักบอลเนี่ยก็คือเวลาที่เขาทำเกมได้เราแบบ pressing เขาตรงกลางไม่ได้เนี่ยเวลาเขาจ่ายยัดเข้ามาเนี่ย บางครั้งมันต้องวัดดวงเหมือนกันว่าเขาจะพลิกไปยิงทางไหนนะครับเพราะงั้นตรงนี้ต้องระวังกันไว้ด้วยแล้วก็ระวังเรื่องลูกปั่นนะครับสำหรับการที่เล่นเล่นเกมรับแบบดักบอลแบบนี้นะครับก็คือจะใช้เซนเตอร์เนี่ยคอยวิ่งวิ่งบังทางวิ่งบังทางแล้วก็ใช้ เอ ไอ ใช้คอมนะครับในการวิ่งกดดันเข้าไปคือกดปุ่มยิงนั่นแหละนะครับแล้ว เอ ไอ มันจะวิ่งเข้าไปแย่งบอลเองนะแต่ไม่ใช่ว่ากดค้างนะคือกดให้เป็นเป็นจังหวะนะครับเวลาที่เรากดเข้าบีบบอลเข้า pressing เนี่ย มันจะ มันจะเลือกตัวที่ใกล้บอลที่สุดนะครับวิ่งเข้าไปก็คือเราต้องดูด้วยว่านักเตะตัวไหนมันใกล้มันเข้าได้หรือเปล่าเข้าไปบีบเขาได้หรือเปล่าแล้วเราก็ใช้เซนเตอร์เนี่ยในการวิ่งไปดักบอลแบบนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันจะดีทั้งหมดนะซึ่งเกมรับเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ถนัดเป็นคนๆไปนะครับซึ่งเกมรับของน้องปันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเกมรุกกันบ้างแล้วกันครับผม โอเคครับมาด้านเกมรุกก็จะเป็นแบบจ่ายบอลทะลุช่องนะครับก็คือ ผมจะบอกว่า key ของแผนเนี้ยมันคือการที่พยายามเล่นให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คืออย่างเช่นสมมุติว่า C ซี เอ็ม ได้บอลนะมันจะมีกองหน้าหรือไม่ก็ปีกสมมุติว่าเราบุกไปทางด้านบนใช่ไหมด้านซ้ายมันก็จะมี แอล เอ เอ็ม กับตัว เอส ที คอยประคองนะพยายามเล่นให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะเพื่อที่ว่า ตัวที่มันเป็นหัวของตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเห็นปะประมาณเนี้ยมันจะมันจะได้แบบมีทางเลือกในการจ่ายบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลอกไปเองหรือการส่งให้เพื่อนการชิ่งไปชิ่งมามันจะทำให้เกิด balance เวลาที่เรา ทำเกมรุกนะครับคือเวลามันไปมันจะไม่ตันว่างั้นเถอะถ้าเกิดว่ามันหามุมที่มันเป็นสามเหลี่ยมไม่ได้เนี่ยก็พยายามพลิกไปพลิกมาส่งคืนหลังก็ได้คือการเล่นเกมรุกมันไม่จำเป็นต้องรีบนะเนี่ยเคาะไปให้เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเดี๋ยวมันก็มีช่องเองนะอันนี้มันเป็นพื้นฐานแบบค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ basic เหมือนกันในการเล่นในการเล่นต่อบอลนะครับก็คือพยายามแบบหาตัว support สองตัวตลอดคือเวลาใครได้บอลเนี่ย <coughs> ประมาณว่ามันจะมีมันจะมีสองตัวที่เราเลือกได้ว่าเราจะส่งไปทางไหนนะครับไม่ว่าจะส่งไปทางด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ได้บอลปุ๊บมันจะมีทางเลือกสองตัวตลอดว่าจะส่งไปทางไหนมันจะทำให้คู่ต่อสู้เขาเนี่ยดักทางได้ค่อนข้างยากนะครับใน ในผู้เล่นที่ไม่ได้เคี่ยวมากนะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเอ่อโหดอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นพื้นฐานซะมากกว่านะครับใครที่เล่นแบบเฮ้ยจะจ่ายบอลขึ้นหน้าอย่างเดียวเนี่ยผมว่าตรงนี้มันจะเป็นข้อเสียทำให้คู่ต่อสู้ดักทางได้ง่ายนะครับก็สำหรับแผนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เวลาขึ้นเกมจะให้ดูเวลาขึ้นเกมครับเนี่ยพยายามให้มันมีทางเลือกตลอดในการเล่นนะครับเนี่ยส่งไปแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเราก็เลือกได้ส่งขึ้นหรือบนอันนี้ก็บนหรือล่างนะครับอันนี้ก็ถอยหลังหรือไปข้างหน้าเราก็เลือกได้ตลอดครับใช้เพื่อนวิ่งทำทางใช้อะไรได้ตลอดนะเวลาส่งเนี่ยถ้าอยู่ในแนวรุกพยายามส่งแล้วให้มันวิ่งไปข้างหน้าคือส่งกด แอล บี เพื่อที่ให้มันเป็นหนึ่ง สองแต่บางทีหนึ่ง สองมันไม่จำเป็นต้องไปส่งตัวที่เขาเริ่มเกมก็ได้นะครับเรารับบอลเราพักบอลเราพลิกเราพลิกไปทางตรงข้ามกับทางที่เพื่อนเราวิ่ง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือพยายามหาสามเหลี่ยมให้เจอว่างั้นเถอะนะพยายามพยายามเพิ่มตัวเลือกเวลาจะต่อบอลนะอันนี้มันเป็นคีย์ของการเอ่อเล่นต่อบอลทะลุช่องเลยนะครับคือไปไม่ได้ก็พยายามคืนไปตัวที่ว่างเพื่อไปเริ่มตั้งตั้งสามเหลี่ยมกันใหม่นะครับเนี่ยพยายามเคาะไปเรื่อยสังเกตดูว่ามันจะเป็นแบบเออมันจะเป็นมุมๆแบบนี้ตลอดนะมันจะเจอช่องเองแล้วพอกองหน้าได้บอลในกรอบเขตโทษปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกวัดดวงเอาว่าเราจะพลิกไปทางไหนที่เราได้เปรียบนะครับ ก็เลือกเอาเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับคือมันไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เทคนิคในการเล่นเยอะนะครับแต่ว่าตัวนักเตะถามว่ามีผลหรือเปล่าก็มีผลนะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่านักเตะที่ดีเนี่ยมันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่านักเตะที่มันไม่ดีมันจะเล่นไม่ได้นะครับ ก็สำหรับที่น้องปันเขา request มาก็แผนมันจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับคือการเล่นการขึ้นเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ ของน้องเขาเนี่ย คือกลาง pressing ใช่ไหมฮะกลางเนี่ยจะเป็น pressing คือถ้ากองกลางตัดบอลได้เนี่ยกองหน้ามันจะวิ่งนะครับกองหน้ามันจะได้จังหวะวิ่งพอดีเพราะงั้นเนี่ยทุกครั้งที่ตัดบอลได้เวลากลางสนามหรือเลยครึ่งสนามมานิดนึงเนี่ย ให้พยายามมองดูกองหน้าว่ามันพร้อมจะวิ่งหรือเปล่าแบบมันพร้อมจะแบบอยู่ในมุมที่ได้เปรียบกองหลังหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยจ่ายบอลทะลุช่องยาวๆไปเลยนะครับก็คือจ่ายจ่ายทางทะลุช่องแบบไม่ใช่กดครั้งเดียวนะกดแบบยาวๆนะกดยาวๆไปเลยนะครับมันจะแบบบางครั้งมันจะหลุดไปเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาไม่ทันจะตั้งตัวเพราะว่านักเตะมันวิ่งขึ้นหมดนึกออกป่ะ วิ่งขึ้นหมดแล้วแบบเฮ้ยเราตัดบอลได้กลางสนามปุ๊บเนี่ยนักเตะเขาจะไม่มีไม่มีคนเล่นเกมรับนะครับคือเขาจะลงไม่ทันว่าเถอะเป็นเกมเคาน์เตอร์ไปประมาณนี้นะครับอย่างการเล่นก็พยายามเนี่ยเห็นไหมให้มันเป็นสามเหลี่ยมเล่นเป็นสามเหลี่ยมนะครับถ้าเล่นเป็นสามเหลี่ยมไม่ได้ก็หาสามเหลี่ยม เอ่อวงใหม่เรียกว่าวงหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือหาสามเหลี่ยมมุมใหม่มุมใหม่ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้สำหรับการเล่นนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูดูการขึ้นเกมไปเรื่อยๆแล้วกันนะ จริงๆผมก็เสียดายเหมือนกันนะเพราะว่า ไอ ดี นี่น้องปันนี่ขายทิ้งหมดแล้วฮะไปทำทีมบราซิลนะครับ <laughs> ซึ่งผมว่าเอาจริงๆแล้วทีมที่มันมีผสมตำนานเนี่ยมันมันค่อนข้างเถื่อนกว่านะเพราะว่าลาซันลาซันก็เป็นตัวที่ใช้ได้แล้วก็ฟาวเลอร์นี่ผมรู้สึกค่อนข้างประทับใจมากเหมือนกันเพราะเป็นตัวที่ คือวางเท้ายิงดีแล้วก็หาหาตำแหน่งในการยิงได้ค่อนข้างดีมากนะถ้าเทียบกันระหว่างฟาวเลอร์อะลาซันเนี่ย เอ่อ เรื่องการจบสกอร์เนี่ยผมว่าฟาวเลอร์แม่งใช้ได้เลยนะแบบใช้ได้มากๆเลยแหละนะครับแล้วก็ของตำนานเขาเนี่ยก็จะมีเน็ตเวทแล้วก็ เอ่อฟิโก้นะฟิโก้นี่ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนเนตเวดเนี่ยถามกันมาหลายคนว่ามันเฮ้ยมันโหดหรือเปล่ามันโหดนะคือมันเป็นกองกลางประเภทที่ว่ามันความอึดเยอะนะครับค่าดุดันเยอะแล้วก็การการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ย มีแทบจะตลอดคือไม่ว่าจะเป็นการตัดบอลการขึ้นเกมการวิ่งไปรับบอลเนี่ยทำได้ตลอดแล้วก็แผนเนี่ยเล่นเปิดหม่งก็ได้เหมือนกันนะเปิดหม่งก็จะเป็นสไตล์ประมาณเดิมนะคือบางทีถ้าเรา หาช่องไปไม่ได้เนี่ยเนี่ยดูอย่างจังหวะนี้เห็นไหมฮะเออลาซันมันวิ่ง cross มาวิ่งตัดกองหลังมาคือมีตัวหนึ่งวิ่งวิ่งนำหน้าไปเสาใกล้ใช่ไหมส่วนอีกตัวหนึ่งวิ่งอ้อมไปเสาไกลอย่างเงี้ยกองหลังดักไม่ทันแน่นอนถ้าเราเปิดได้แม่นมากพอเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยที่เราตัดบอลหน้ากลางสนามปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะหลุดเลยนะครับ กองหลังเขาเขาตั้งตัวไม่ทันมันก็หลุดทันทีนะครับตรงเนี้ยก็คือใช้ประโยชน์ได้นะตาต้องไวนิดนึงแล้วก็การตั้งค่ากล้องในเกมเนี่ยก็ตั้งให้มันไกลๆจะได้เห็นเห็นทั่วทั้งสนามก็จะดีนะแต่ก็แล้วแต่ถนัดนะอันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ การเล่นก็อย่างที่บอกอะนะครับพยายามหาหามองหาช่องทางสองช่องเป็นอย่างน้อยในการเล่นเพื่อที่ว่าเราจะได้มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับคือถ้ามันมีสองตัวที่เราเลือกส่งได้ปุ๊บเนี่ยแล้วเราแบบไม่ส่งเราไปเองเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราเพิ่มทางเลือกเป็นสามทางใช่ไหมคู่ต่อสู้เขาก็จะดักไม่ถูกนะครับก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแต่ว่า ผมจะบอกว่าการที่ผมทำแผนมันไม่ได้หมายความว่าผมทำให้แล้วมันจะ เข้ามือทุกคนนะ <laughs> คือมันก็ต้องคือแบบยังไงคือทำแล้วผมก็อยากให้ดูการขึ้นเกมการอะไรมากกว่าว่าเล่นประมาณไหนสไตล์ไหนยังไงนะครับถามว่าความสามารถเฉพาะตัวนักเตะเกี่ยวหรือเปล่าก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดคือผมอยากให้ดูการวิ่งการแบบวิ่งทำเกมการส่งการต่อบอลอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์สำหรับคนเล่นมากกว่านะครับถามว่าเฮ้ยมึงใช้ตัวโหดนี่ใครๆก็เล่นขึ้นขึ้นถึงดาวทองได้มันก็ใช่นะมันก็ใช่เหมือนกันนะผมก็ไม่เถียงนะคือการที่จะเล่นตัวที่มันแบบ stat แปดสิบ เก้าสิบเนี่ย มันขึ้นถึงดาวทองได้ไหมผมว่าเล่นขึ้นได้นะแต่ว่ามันก็จะใช้เวลานานอย่างเช่นปกติเนี่ย เออเราเล่นห้านัดห้านัดแรกเนี่ยถึงดาวทองได้ใช่ไหมฮะเราก็อาจจะเล่นแบบถ้าใช้ทีมที่มันกากลงเนี่ยเราก็อาจจะเล่นนานขึ้นอาจจะเป็นแบบ สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะใช้แบบเออสามสิบ สี่สิบเกมก็อาจจะถึงได้เหมือนกันนะครับคือมันก็ถึงอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะยากแล้วมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับก็การที่ใช้นักเตะเก่งๆมันก็จะเป็นทางลัดนะครับให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถามว่า จำเป็นต้องใช้นักเตะเทพมากไหมก็ไม่จำเป็นนะผมว่าแผนที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยใช้พวกนักเตะธรรมดาอย่างเช่นกองหน้าใช้แค่ด็อกบา ยู สิบ ใช้แค่ตอเลสศูนย์เก้า ใช้แค่กองกลางแบบเออเจอราร์ดศูนย์แปดใช้ปีกแบบกาเลตเบล โรนัลโด W หรือว่าเมสซี่ ยู สิบ อะไรพวกเนี้ยกองหลังก็ตัวบวกหนึ่งทั่วไปผมว่ามันก็ถึงดาวทองได้ค่อนข้างง่ายแล้วนะนะมาแต่มันก็อยู่ที่คนคนฝึกคนเล่นด้วยนะอันนี้ก็ไปลองลองปรับใช้กันดูนะครับเพราะว่าผมก็ทำตามที่ผมเข้าใจนะแล้วก็ตามที่น้องเขา request มานะประมาณนี้แล้วกัน นะครับก็เดี๋ยวดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆฮะการขึ้นเกมการอะไรก็ดูดูไปดูฟังฟังผมไปบ่นไปนะครับ เล่นไปบ่นไปนะครับเนี่ยการขึ้นเกมเห็นไหมพยายามเนี่ยมีช่องปุ๊บเนี่ยมีช่องเผลอปุ๊บเนี่ยแทงเข้าไปเลยครับคือถ้านักเตะที่ดีเนี่ยเห็นไหมมันจะวิ่งไปมันก็จะวิ่งนำหน้าแล้วมันก็จะหาจังหวะช่องยิงได้ถ้ามันเร็วนะแต่ถ้าเป็นนักเตะช้าเราก็ไม่ต้องไปวิ่งแบบนั้นครับเราก็วิ่งไปถ้ามันตันเราก็ส่งนะครับมีช่องว่างเราก็ตักข้ามมาเนี่ยอย่างจังหวะเนี้ยเนี่ยยิงเข้าไปอย่างเงี้ยถามว่ามันเกี่ยวที่ตัวนักเตะไหมก็เกี่ยวนะเพราะว่าเนเวดเป็นตัวที่ปฏิกิริยาค่อนข้างเร็วแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะมันก็เลยซ้ำเข้าไปได้นะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยฟาวเลอร์ก็เป็นตัวที่ยืนตำแหน่งดีวิ่งหาช่องวิ่งหาตำแหน่งได้ดีนะบางตัวมันอาจจะวิ่งแล้วแบบ ไม่ไม่ได้บอลแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นส่วนบางส่วนเหมือนกันแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณน้องปันมากนะครับที่ส่งของขวัญมาให้นะครับมันก็เหมือนเป็นการสนับสนุนเรานะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอบทสรุปกันครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงบทสรุปกันครับก็อย่างที่บอกนะครับเกมรับก็เล่นให้มันเป็นเกมรับนะครับก็คือพยายามเนี่ยใช้พยายามใช้เซนเตอร์เนี่ยสองตัวเนี้ยจะใช้ในการดักบอลแล้วก็คือผมจะบอกอธิบายยังไงดีวะเอ่อการดักบอลเนี่ยนะครับคือส่วนหน้า pressing ใช่ไหมที่น้องขอมาคือคนที่ pressing เนี่ยจะเป็นพวกนี้ครับจะเป็นพวกแนวรุกใช้พวกนี้ในการ pressing กดดันเข้าไปนะถ้าเกิดว่ากองหลังเขากำลังขึ้นเกมมาเนี่ยใช้พวกนี้ pressing แล้วก็ใช้กลางรับในการดักบอลนะครับในกรณีที่ฝั่งบอลยังอยู่ฝั่งเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มกินแดนเราขึ้นมาเนี่ยเริ่มกินบริเวณครึ่งหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยให้เปลี่ยนครับให้เปลี่ยนใช้ กองหลังตัวกลางสองตัวในการคุมนะครับคือเราบังคับกองกลางสองตัวในการคุมบอลนะครับโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปไล่บอลรักษาลายกองหลังนะครับแล้วก็ใช้พวกสองตัวนี้ก็คือ ซี เอ เอ็ม หรือว่าเนี่ยพวกเนี้ยในการวิ่งเข้าไปบีบนะครับก็คือโดยการใช้กดปุ่มยิงนะครับซึ่งในคีย์บอร์ดอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นปุ่ม D เพื่อที่จะเข้าไปบีบตัวที่ใกล้สุดตัวที่ใกล้บอลที่สุดบีบให้เขา เล่นทางที่เราจะไปดักนะครับก็คือเราบีบเขาไปเขาจะหันไปทางไหนแล้วก็คอยวิ่งดักใช้สองตัวนี้วิ่งดักสามตัวนี้นะครับมันจะแทนกันได้ตลอดใช้ในการวิ่งดักนะครับเกมรับก็จะประมาณนี้ส่วนเกมรุก นะครับก็ขึ้นเกมปกติอ่ะเนี่ย พยายามเล่นให้มันเป็นสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมมันจะมีมันจะมีหลายแบบนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าแบ็คมันเติมขึ้นมาถึงตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะพยายามหาสามเหลี่ยมที่เรา <laughs> ที่เราได้เปรียบให้เจอนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีสามเหลี่ยมหลายแบบถ้าตัวนี้มันดันขึ้นมาปุ๊บมันตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอีกนะครับ นี่ก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับอะไรประมาณนี้นะ <laughs> บางคนอาจจะงงมึงพูดสามเหลี่ยมอะไรเยอะแยะนะแต่ผมก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันเพราะมันจะเพิ่มทางเลือกให้เราเล่นได้นะครับได้หลายทางเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องปันนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้คลิป การจัดผงจัดแผนการเล่นหรือว่าคลิปอันอื่นรีวิวนักเตะอะไรแบบนี้ที่อยาก request ให้พี่ทำก็สามารถมากดส่งของขวัญให้พี่ได้ใน Talk Talk นะครับก็จะเป็นหนึ่งทะลุนะถามว่ามันแพงหรือเปล่ามันก็พอสมควรแต่ก็มันก็เหมือนกับเป็นการสนับสนุนเรา เอ่อโดยตรงนะครับ ก็คือมันก็เหมือนกับแบบนะเราสนับสนุนเราเราก็มีของตอบแทนให้ โดยที่เป็นคลิปออกมาแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็เท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ